เหมือนเราเล่นเกมแหละเราเล่นไม่ชนะเนี่ยมันต้องกลับไปปรับอะไรบางอย่างแล้ว
อืม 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 ต้องเก็บ item อะไรก่อนหรือเปล่านะหรือต้องเก็บ
ต้องเก็บไอเทมก่อนใช่ต้องไป up skill
เวล สวัสดีครับ Test Triumph Footprint Point of Win วันนี้นะครับกับผมเอกพรนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันประเด็นเรื่องของ Influencer นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการทำ Influencer Marketing กันอย่างจริงจังมากขึ้น เอา เอ ไอ มาประกอบ ซึ่งวันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยนะครับกับคุณเจนะครับวราพลโล่วรรธนะมาศจาก KOLLECTIVE นะครับสวัสดีครับคุณเจครับสวัสดีครับถามคุณเจหน่อย
ครับพี่เอกสวัสดีครับผม
เรื่องของถ้าจะจะให้นิยามคำว่า Influencer เนี่ยคืออะไร
อืม ครับจริงคำว่า influencer ก็มาจาก influence นะครับก็คือผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดให้กับคนแต่ละคน
ฟังภาษาไทยดู dark นะ
ดู dark
ผู้มีอิทธิพล
ผู้มีอิทธิพลใช่ครับแต่คำว่า influence เนี่ยบางทีมันอิทธิพลด้านดีได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งคำว่า influencer จริงๆมันอยู่กับเรามานานแล้วนะครับ
<laughs> อืมอืม
ก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียเนี่ยแต่ก่อนเราจะเรียกว่า word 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 of mouth marketing กันครับก็คือการพูดปากต่อปาก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มาในยุคที่พอเราเริ่มมีทีวีนะครับก็จะเป็นดาราการมาของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ทำให้ผู้มีอิทธิพลเนี่ยเป็นใครก็ได้แหละที่เชื่อมโยงนะครับหรือว่าสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็สื่อสารเรื่องนั้นออกไปจนมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อย
ครับ อืม อืม คือไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักร้องเซเลบมาก่อน
ๆถูกต้อง ถูกต้องยุคแรกๆเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ก็จะเป็นช่วงที่เขาเก่งด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษหรือว่าสื่อสารตัวตนด้านใดของเขาเป็นพิเศษจนมีผู้ติดตามมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเป็นเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดตรงนั้น
ครับ อืม ครับทำไมถึงได้มาสนใจ Influencer Marketing
จริงๆธุรกิจนี้ผมเริ่มตั้งแต่อยู่สมัยมหาลัยประมาณช่วง ห้าถึงหก ปีที่แล้วนะครับซึ่ง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันมีเราเป็นเด็กแข่งเคสมาก่อนนะครับ มันมีเคสหนึ่งที่เราไปแข่งแล้วสิ่งที่เขาอยากให้หาเนี่ยคือให้หา fulfilling job สำหรับคนรุ่นใหม่
อืม
คือช่วยหาให้หน่อยซิว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยควรจะมี solution อะไรที่ทำให้เขาเจองานที่ใช่บ้างเราก็เลยไปเจองานหนึ่งนะครับที่คนรุ่นใหม่อยากจะเป็นนะครับซึ่งตอนนั้นเรายังเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์อยู่นะครับเพราะตอนนั้นแพลตฟอร์มที่
อืม เออ
work ที่สุดก็ยังเป็น
อืม
YouTube
อืม
ก็คือคนรุ่นใหม่อยากจะทำคอนเทนต์เพื่อสื่อสารตัวเองออกไปนะครับเราจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเจอโจทย์ที่ใช่คือการเป็น content creator นะครับพอเราเริ่มจะทำธุรกิจเนี่ยเราหา
ครับ
insight อย่างเดียวไม่ไม่พอแล้วนะครับเราต้องศึกษาในเชิงของตลาดด้วยว่ามันมี
อืมอืม
business model แบบไหนที่ exist ในตลาดครับจนไปเจอโมเดลหนึ่งที่เป็น
ครับ
business นี่แหละที่ทำหน้าที่ในการเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่าง content creator ที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
กับคนที่เป็นแบรนด์
ครับ
เราเป็น young generation เราเป็นคนที่สามารถเป็นตัวกลางตรงนี้ได้มันก็เลยเริ่มต้นจากการที่เรา
อืม
define KOLLECTIVE เป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะ connect ระหว่างแบรนด์กับ influencer ในช่วงแรกนอกเหนือจากเหตุผลที่มันเป็น
ครับ
internal แล้วเนี่ยเหตุผลในเชิง business มันก็ถูก checklist ในหลายๆข้ออย่างเช่น
อืม
checklist ในเชิง business model ข้อแรกก็คือว่าโอเค market trend market size เนี่ยมันกำลังมาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันน่าทำได้อันที่สองคือธุรกิจเรามี
ครับ
unfair advantage คือเราเป็น young generation เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเนี้ยมันตอบได้ว่าทำไมเราถึงต้องทำใช่ไหมครับแล้วก็ที่สามเนี่ยในเชิงของ
อืม ครับ
feasibility ที่เรารู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยไม่ได้ไม่ต้องใช้ไม่ไม่ต้องใช้ initial investment เยอะนะครับการทำธุรกิจแบบนี้ในสมัยมหาลัยมันทำหน้าที่ในการค่อยๆโตได้เพราะฉะนั้นในเชิง
อืม อืมอืม
business checklist เนี่ยมันก็ถูกทุกข้อ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็มีแต่คำว่า why not แล้วว่าทำไมไม่ทำ
ครับ
ครับผมก็เลยทำเรื่อยๆ
แต่ยังไงซะแม้ว่ามันจะไม่ต้องใช้เงินทุนมากแต่ก็ต้องใช้ถูกไหม
ก็ต้องใช้ครับ
ไอ้อย่างในส่วนของ TED Fund เนี่ยได้เข้าเข้ามาอยู่ในใน loop ไหนของบริษัทฮะ
ได้ครับจริง TED Fund จริงอยู่มาตั้งแต่ loop แรกเลยจริงเราอยู่อยู่กับ
loop แรกเลย
TED Fund มานานมากนะครับ TED Fund ในช่วงแรกเนี่ยตอนนั้นเขาจะมีเอ่อ funding สำหรับนักศึกษาในการที่เป็น youth fund นะครับมันคือเป็น TED ที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองเอาไอเดียเนี่ยมา
อืม
พี โอ ซี คือมาลอง test ก่อนว่าไอเดีย stage เนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ถ้าไอเดีย work เนี่ยมาทำ พี โอ ซี ต่อคือเอาเงินทุนไป develop เป็น prototype แล้วก็ไปลองกับ market ถ้า prototype ตรงนี้
อืม
work เสร็จมี market scaling นะครับคือเอาเงินทุนเนี่ยไปขยายตลาดนะครับแล้วก็เป็นเงินทุนที่จะเอามาพัฒนา
อืม ครับ
solution ไปเรื่อยนะครับแล้วก็ได้รับการเติบโตเนี่ยคือเรากับ TED เนี่ยก็แทบจะเหมือนจะโตมาด้วยกันเลยในแต่ละช่วงเวลานะครับซึ่งเงินทุนของ
อืม
TED เนี่ยก็ที่เรานำไปใช้เนี่ยก็จะมีทั้งการที่จะเอาไปพัฒนา product ก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับ TED ให้ความสำคัญกับสินค้าหรือบริการที่ต้องสร้างขึ้นมาแล้วตอบโจทย์ตลาดเพราะฉะนั้นในช่วงของการแข่งขันช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เรา pitching กับทาง TED เนี่ยเขาก็จะถามอย่างเดียวเลยว่า product เนี้ยแตกต่างจากตลาดยังไง product นี้มี
อืม
potential ในการเติบโตแค่ไหน product นี้ถ้าคนเอามาทำซ้ำเนี่ยมันจะสามารถทำได้ไหมนะครับเขาจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้าเป็นอย่างแรกเลยนะครับแต่พอเราหลุด
อืม ครับ
stage ของการพัฒนาสินค้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาตลาด ซึ่ง stage ที่สองก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาก็จะเข้ามาช่วยดูแล้วว่าธุรกิจนี้ควรจะขยายยังไงควรจะทำเงินทุนยังไงให้มันสามารถตอบโจทย์เพราะฉะนั้น
อืม
TED เขาก็ไม่ได้ให้เราแค่งบประมาณอย่างเดียว แต่เขาก็ช่วยเราดูด้วยว่าในเชิง business model เนี่ยควรจะเป็นยังไง business strategy ควรจะเป็นยังไงหรือ
ครับ
business plan ควรจะทำยังไงอะไร
พอฟังอย่างนี้เนี่ยเหมือนเหมือน TED Fund นี่เป็น nanny ตั้งแต่เรายังเป็น baby ของ
นั่นนี่
baby ในแง่ของบริษัท
ถูกต้องครับ
ก็เติบโตมาด้วยกันให้คำปรึกษากันมาโดยตลอด
ใช่ครับ คือข้อดีคือตอนนั้นพอเราเป็นนิสิตเนี่ยเราใครช่วยเนี่ยเราเอาโอเคหมด
อืม
<laughs> ช่วยหมด
โอเคครับพี่
<laughs> โอเคครับพี่เออซึ่งมันโอเค ซึ่งในเชิง business เนี่ยผมก็เพิ่งมาตกผลึกทีหลังว่าโอเคการที่เราเป็นคนแบบนี้มันทำให้เอ่อ flexibility ในตัวเราสูง
<laughs> อืม
นะครับคือผมคิดว่าถ้าเราทำธุรกิจในตอนที่เราเคยทำธุรกิจอื่นมาแล้วเราอาจจะมีอีโก้ที่คิดว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละยังไงธุรกิจมันก็ต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้
อืมอืม อืม
นะครับแต่ว่าโอเคพอเราอยู่ในช่วงตรงนั้นเนี่ยมันเราเลยเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอ่ะมีใครแนะนำอะไรเราทำหมด
อา
ซึ่งจริงๆ KOLLECTIVE เนี่ยไม่ได้เป็น business model ที่มัน static ตั้งแต่ day one นะครับคือต่อให้
อืมครับ
ที่ผมเล่าไปว่าโอเคตอนที่เราทำนิสิตนักศึกษาเนี่ย business model วันนั้นกับโมเดลวันนี้ต่างกันไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าตลาดมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม อืม
ยังโชคดีที่ช่วงนั้นเนี่ยสตาร์ทอัพบูมมาก แล้วก็เป็นช่วงที่เอ่อ grant funding เนี่ยเราได้มาหลายเวทีนะครับมันก็เลยทำให้เรามี
อืม
initial investment ในช่วงแรกด้วย แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องมี revenue ตั้งแต่ day one
ครับ
เพราะฉะนั้นมันทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเริ่มมองหาลูกค้าตั้งแต่แรกเพื่อทำให้ธุรกิจมัน sustain
อืมอืม อืม
เพราะในช่วงแรกของธุรกิจเนี่ยเราเลยไม่ได้มองตัวเองเป็นสตาร์ทอัพเลยเรามองตัวเองว่าเราเป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี ให้ได้ก่อน คือเราทำธุรกิจให้ได้ก่อนว่าอย่างน้อยธุรกิจที่เราที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพึ่งเงินนักลงทุนอย่างเดียวถึงจะโต
อ๋อ ครับ
แต่เราโตด้วยรายได้ของลูกค้า
อืม
แล้วถ้ามันรายได้มันเติบโตไปถึงเป้าที่เราต้องการแล้วเนี่ย scenario ใหม่ที่เราต้องเติบโตเร็วมากกว่านั้นเนี่ยเราค่อยไปพึ่งนักลงทุน
อืม อืมอืม ถามคุณเจหน่อยเห็นว่าทาง KOLLECTIVE เนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีเอามาใช้ประมวลวิเคราะห์
อืม โจทย์สำคัญของ Marketing Company เนี่ยคือจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ effectiveness ที่สูงขึ้น คือได้ประสิทธิภาพในการทำการตลาดที่สูงขึ้น นี่คือปัจจัยแรก
อืม
ปัจจัยที่สองคือต้องได้
อืม
efficiency คือประสิทธิภาพในการทำงาน
อืม
คือต้องใช้ทำงานน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราเลยไปตีความในเชิงของการทำการตลาดว่า
ครับ
influencer marketing เนี่ยจุดที่ effectiveness กับ efficiency มัน matter เนี่ยมันคือตรงไหน ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่เราไป identify คือมันอยู่ตอนที่เลือก influencer แล้วก็ตอนประสานงานนี่แหละ
อืม
นะครับเพราะว่าในแคมเปญหนึ่งเนี่ยการที่เราจะต้องทำ influencer marketing campaign เราไม่ได้ติดต่อแค่คนเดียว สิบ คนร้อยคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องหา tool ที่จะช่วยทำให้แบรนด์เนี่ยทั้งทำการตลาดได้แม่นขึ้น แล้วก็ต้องใช้เวลาให้มันน้อยลงด้วยนอกจากเลือกเสร็จแล้วเนี่ยต้องประสานงานต่ออุ้ยถ้าเป็นรูปแบบเดิมเนี่ยอาจจะต้องมีการทำ
อืม อืม
Excel sheet ใช่ไหมครับต้องมีการติดต่อรายคน ต้องมีการทักในไลน์แยกนะครับต้องมีการสร้างกลุ่มขึ้นมาโอ้โห
อืมอืม
process มันเยอะมากแล้วพอทำจบแคมเปญไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่เก็บข้อมูลดีๆเนี่ยไอ้ที่เราบอกกันว่าเราอยากจะรู้ว่าอินฟลูเอนเซอร์คนไหนทำแล้ว
อืม
work เนี่ยมันเอามา recall data ที่หลังไม่ได้นะเพราะว่าเราทำไปปีนี้ร้อยคน
อืม
ปีหน้า สองร้อย คน ปีถัดไป สามร้อย คน Data กระจัดกระจายหมดเลย เพราะเราไม่ได้เก็บข้อมูลเป็นระบบการที่เราจะไปหา pattern หรือว่าทำการตลาดให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นจาก Data ตรงนี้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มของ KOLLECTIVE เลยเข้ามาช่วยในการเลือกให้แม่นยำมากขึ้นประสานงานให้
อืม
efficient มากขึ้น แล้วก็ track ผลลัพธ์ให้เป็นระบบมากขึ้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นระบบของเราก็จะทำเป็น end to end influencer marketing solution ที่ทำให้แบรนด์เนี่ยมาหา influencer ที่ใช่นะครับโดยที่เรามีระบบ เอ ไอ ในการที่จะช่วยเลือกว่า influencer คนไหนควรจะเป็นผู้แทนแบรนด์บ้าง มีข้อมูลเชิงลึกให้นะครับซึ่งตรงนี้เราดูได้หมดเลยว่าโอเคผู้ติดตามเขาอยู่ตรงไหน
อืม
ประเมินผลลัพธ์เป็นยังไงใช่ไหมครับมี mood and tone เป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
ก็แปลว่าข้อมูลของอินฟลูเอนเซอร์ของแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องถูกวางไว้ในระบบของ KOLLECTIVE อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เราแค่หยิบหยิบมันออกมามันก็จะรวดเร็ว
ถูกต้อง สมมติว่าเรามี Database หมื่นคนใช่ไหมครับเลือกมาร้อยคน หนึ่งร้อยคนเนี่ยมันก็ต้องมี Data ช่วยกรองแล้วว่าควร
อืมตัดคุณสมบัติออก
ถูกต้อง ซึ่ง Data ตรงนี้สำคัญมาก คือผมก็เลยบอกแบรนด์ว่าเวลาเลือก Influencer เนี่ยให้ตัดก่อนแล้วแล้วค่อยเลือก เพราะถ้าเลือกก่อนเนี่ยมันเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะตัดด้วย Data ได้ก่อน ถ้าไม่ตรงกับตาม Audience ที่เราต้องการตัดออก Age range ไม่ใช่ตัดออกเอ่อ performance เก่าๆแย่ตัดออก ไม่เคยเกิดยอดขายตัดออกอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีchecklist
อืม
ที่เป็น Data ตรงนี้มันช่วยกรองให้ได้จากหมื่นคนเนี่ยเหลือร้อยคนได้ใช้เวลา
อืม อืม
ง่ายมากนะครับ
แล้วคราวนี้ก็จะลูกค้าอยากจะเลือกรายบุคคลด้วยตัวเองมันก็ choice มันเหลือน้อยแล้ว
ถูกต้อง
มันก็จะประหยัดเวลาไปเยอะอืม
ถูกต้องใช่ เพราะตอนนี้ตอนนี้ต่อให้เราใช้ tech เนี่ย สุดท้ายคนยังต้องใช้ personal opinion อยู่ แต่ว่ามันต้องใช้ตอนสุดท้ายหลังจากที่
ใช่
Data คัดออกไปแล้ว ดู mood and tone ตรงกับแบรนด์ไหม personal branding ตรงกันไหม
โอเคบางคนอาจจะจะใช้คำว่าติดภาพก็ได้นะอาจจะไปเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วฉันจะต้องทำแบบเขาเนี่ยรับรอง
อืมอืม
work แน่นอน
ครับเอ่อสิ่งที่เราบอกต่อๆกันมาเนาะก็คือสิ่งที่การทำสตาร์ทอัพคือต้องโตเร็วนะครับคือทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยเอ่อกำไรเอาไว้ที่หลังเอารายได้ไว้ก่อนนะครับพอเราท่องแบบเนี้ยแล้วเราไม่รู้เข้าใจที่มาของมันเนี่ยบางทีมันทำให้ธุรกิจเราเป๋เหมือนกัน มันจะกลายเป็นคำปลอบใจตัวเองแหละ
อืม
เออช่วงเนี้ยไม่ได้กำไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรช่วง burn
อ่ะช่วง burn เอารายได้ไปก่อนนะครับการทำสิ่งนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปคือมันหมายถึงว่าในเชิงของ
ช่วง burn
financial feasibility เนี่ยเขาไป forecast กำไรนะปีที่ ห้า คือพูดง่ายๆคือเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะกำไรเมื่อไหร่
อืมอืม
แต่ไอ้สามถึงสี่ปีแรกมันเป็นช่วงที่เขาต้อง burn cash เพื่อให้ได้ฐาน user หรือได้ revenue เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้คือเราต้องไปตั้งคำถามก่อนว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็น scenario แบบไหน ถ้าปีนี้เราตอบตัวเองได้ว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือ extend revenue มากที่สุดนะครับเพื่อทำให้เกิด network effect นะครับหรือว่าเกิด customer database ที่จะเข้ามาใช้ซ้ำได้ในปีถัดไป ถ้าตรงนี้มันมีคำตอบและมีเหตุผลสิ่งตรงนั้นทำได้นะครับแต่ผมคิดว่าหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยบางทีเราไปเอา learning ที่แต่ละคนเนี่ยมันทิ้งไว้แล้วก็เอามาทำเร็วไปหน่อยมันทำมันอาจจะทำให้เราไม่ได้ตั้งโจทย์ที่สำคัญแล้วก็ใช้ learning นี้ทางที่ผิด อยากให้มองการทำธุรกิจเหมือนการเล่นเกมบ้าง การเล่นเกมที่เราออกแบบมาแล้วเราอยากชนะเกมนั้นนะครับ การทำตรงนี้มันสำคัญแล้วมันสนุกขึ้นนะครับ business model ถ้าไม่ใช่แสดงว่าเกมนี้เรามันต้องผิด มันต้องไป customize อะไรบางอย่าง เหมือนเราเล่นเกมแหละ
อืม
เราเล่นไม่ชนะเนี่ยมันต้องกลับไปปรับอะไรบางอย่างแล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ หรือ financial เรา run ไปมันไม่ได้มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้มันถึงเป้า
อืมอืม ต้องเก็บ item อะไรก่อนหรือเปล่านะหรือต้องเก็บเวล <laughs> เออ
ต้องเก็บ item ก่อนใช่ต้องไป upskill อ่าต้องไปออกเบี้ยบ้ายรายทางนิดนึง จะต้องไปทำตรงนี้เอ้ยหรือต้องไปเจอคนตรงนี้เฮ้ยมันมี quest เล็กๆ ที่เราต้องออกแบบดีไซน์โอ้โหพอทำธุรกิจ
เออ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 
พอเราดีไซน์เกมแล้วเรามองการทำธุรกิจเหมือนการเล่นเกมเนี่ยมันทำธุรกิจไปด้วยสนุกไปด้วยใช่ไหมครับแล้วมันไม่ต้องกลัวล้มมันไม่ต้องกลัวเสี่ยงเพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการให้เกิดเนี่ยเป็นยังไงแล้วมันไม่หลงทางเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เราออกแบบเป็นแบบนี้ ถ้าเกมไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเนี่ยก็ไปออกแบบเกมใหม่
อืมอืม
ก็ไปเปลี่ยนคำถามใหม่ก็ไปตั้งโจทย์ใหม่ว่าเราต้องทำยังไงให้เราชนะเกมให้มากขึ้นแต่ worst case ต่อให้ธุรกิจนี้ไม่ success เนี่ยมันก็เหมือนผมเรียน เอ็ม บี เอ คือพูดง่ายๆคือค่าเทอมที่ผมจ่ายมันก็เหมือนการเรียน เอ็ม บี เอ คอร์สหนึ่งนั่นแหละเพราะฉะนั้นการทำวันนี้ทุกวันมันมีแต่ความสุขเพราะเรารู้สึกว่าต่อให้ธุรกิจนี้มันจะ
อืมอืม
fail เราได้ค่าวิชากลับมาแล้ว
อืมอืม
แล้วค่าวิชาเนี้ย
ประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงที่ไม่ต้องไปจ่ายค่าเรียน เอ็ม บี เอ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันสำคัญมากทำให้พอเรามองธุรกิจเนี่ยโจทย์สำคัญเนี่ยมันเล่นเหมือนเล่นเกมมองมุมมองส่วนตัวทำไป
อืมอืม
success ก็ได้ reward กลับมาแต่ถ้า fail เราก็เอา
อืม
learning เนี่ยไปทำต่อ
อืม
ซึ่งสิ่งนี้มันสำคัญมากที่ทำให้เราจะ
อืม
define success ให้เจอว่าเราทำธุรกิจแต่ละวันเนี่ยไปเพื่ออะไร
เอาละฮะก็วันนี้ขอบคุณคุณเจมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ